ไหล
ครับ
พี่เห็นกินข้าวอยู่ก็เลยซื้อกาแฟเย็นมาฝากอ่ะกินซะ
เอาเลยพี่ก๊อฟกินกาแฟแล้วผมง่วง
มึงจะบ้าเหรอคนบ้าอะไรกินกาแฟแล้วง่วงเฮ้ย
ในเอกภพที่มีจักรวาลคู่ขนาน ที่มีบุคคลเดียวกันชื่อเหมือนกันในทุกๆจักรวาล แต่สิ่งที่ต่างกันไปก็คือเรื่องราวในจักรวาลนั้นๆจะแตกต่างกันไปซิทคอมเป็นต่อก็เช่นเดียวกัน จะเป็นยังไงหากเรื่องราวทั้งหมดไม่เหมือนเดิม ถ้าหากว่าพี่ก๊อฟกับพี่ไหลคบกันล่ะอะไรจะเกิดขึ้น เรื่องราวมาเริ่มต้นที่มินิมาร์ทของพอใจเหมือนกับทุกวันที่พี่ไหลขมักเขม้นกับการเตรียมของยกของทำความสะอาดในมินิมาร์ท เมื่อพอใจเจ้าของมินิมาร์ทได้มาเห็นการทำงานของพี่ไหลก็ให้คิดเปรียบเทียบกับการทำงานของพี่ก๊อฟแม่บ้านประจำคอนโดว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหวแล้วหลักฐานที่ยืนยันก็อยู่ตรงหน้าเธอเธอเห็นพี่ก๊อฟนอนหลับฟุบอยู่กับโซฟาเธอจึงแกล้งเอาไม้ปัดขนไก่ที่พี่ไหลปัดฝุ่นอยู่นั้นมาเขี่ยหูของพี่ก๊อฟอย่างไม่ทันจะลืมตาเลย เมื่อพี่ก๊อฟรู้สึกตัวก็ตะโกนด่าพี่ไหลอย่างแรงแต่คนที่อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นน้องพอใจพี่ก๊อฟได้แต่ทำหน้าสลดที่ตัวเองนอนหลับในเวลาทำงานในขณะที่พี่ไหลกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นแล้วพอใจก็เริ่มบรรเลงเพลงบนจนพี่ก๊อฟต้องตัดบทว่าพี่ต้องรีบไปข้างนอกเพราะว่าน้องต๊อดอดีตคู่ขาของพี่ก๊อฟที่ตอนนี้มีเมียไปแล้วนัดให้พี่ก๊อฟไปพบ ก่อนที่พี่ก๊อฟจะเดินออกไปจากมินิมาร์ทนั้นก็มีเสียงตะโกนมาจากพี่ไหลว่า ออกไปข้างนอกให้เขาหลอกอีกแล้วเหรอพี่ก๊อฟจึงหยุดแล้วหันมาด่าพี่ไหลกลับเรื่องของกูตัวกูเงินกูอย่ามายุ่ง พี่ไหลก็ได้บอกไปว่าเดือดร้อนขึ้นมาก็อย่ามาให้ช่วยแล้วกัน จากนั้นพี่ก๊อฟก็รีบเดินออกไปเวลาก็ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงพี่ก๊อฟเดินกลับมาที่มินิมาร์ทและบ่นกับตัวเองว่าจะไปหาเงินช่วยน้องต๊อดได้ที่ไหนเนี่ยสายตาก็มองเห็นพี่ไหลกำลังนับเงินอยู่ก็คิดว่าพี่ไหลคงจะมีเงินมากจึงเดินเข้าไปขอยืมแบบดื้อๆไหลๆพี่ขอยืมเงินสัก 5,000 บาทสิ จะโอนให้แม่จ่ายค่าฌาปนกิจศพแม่พี่เหรอตายตอนไหนล่ะพี่ไหลตอบ แม่มึงสิตายแม่กูยังไม่ตายพี่ก๊อฟแหกปากเปิดโทรโข่งใส่พี่ไหลอย่างแรงเพราะพี่ไหลรู้อยู่แล้วว่าเงิน 5,000 บาทที่จะมาขอยืมนี้ไม่ได้เอาไปจ่ายค่าฌาปนกิจอะไรหรอกแต่จะเอาไปให้ต๊อดคู่ขาเก่าของแกนั่นแหละ พอพี่ก๊อฟเพิ่งจะบอกทั้งน้องพอใจและพี่ไหลไปว่า จะไปหาไอ้ต๊อดจอมดูดเงินสุดท้ายกลับมาก็มาขอตังค์ 5,000 บาทพี่ไหลจึงบอกไปว่าไม่ให้ถึงมีก็ไม่ให้และนี่ก็เป็นเงินของมินิมาร์ทที่จะเอาไปจ่ายค่าไฟห้ามยุ่งไม่งั้นจะให้น้องพอใจไล่ออกระหว่างนั้นน้องพอใจเจมินและพี่ทิพย์ก็เดินคุยกันมาอย่างมีความสุขหลังจากที่ได้ไปช้อปปิ้งที่ตลาดรถไฟต่างคนต่างถือของพลุงพลังกลับมาพี่ก๊อฟเห็นว่าทุกคนเข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะขอยืมเงินเอาไปให้น้องต๊อดเพียงแค่พี่ก๊อฟเรียกเจมินคำเดียวเท่านั้นเหมือนเจมินจะรู้ว่าจะพบกับอะไรเธอจึงตะโกนไปว่าไม่ให้พี่ก๊อฟได้แต่บอกว่ารู้ได้ยังไงฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลยเจมินจึงแหกปากกลับไปว่าน้องพอใจบอกฉันแล้วล่ะว่าแกกลับมาหาไอ้ต๊อดอีกฉันคิดอยู่แล้วว่าถ้าแกเจอฉันแกจะเอ่ยยืมเงินฉันเอาไปให้ไอ้ต๊อดพี่ไหลก็หัวเราะเสียงดังมาแล้วบอกว่าเลิกเป็นควายได้แล้วเลิกให้ไอ้ต๊อดหลอกได้แล้วหาคนที่รักและจริงใจกับตัวเองสักคนพี่ก๊อฟได้แต่พูดตัดพ้อกับตัวเองว่าฉันเป็นกระเทยใครล่ะจะมาจริงใจกับฉันพี่ไหลก็พูดอีกว่าพระเจ้าสร้างเรามาพระองค์ก็ให้คู่เรามานั่นแหละแต่เรายังหาไม่เจอเท่านั้นเองอย่าเพิ่งท้อใจไปเลยพี่พูดดีขนาดนี้ขอยืมเงินสัก 5,000 สิไอ้ต๊อดมันเดือดร้อนจริงๆนะตอนนี้เจ้าหนี้นอกระบบขู่มันว่าจะอุ้มมันหายไปฉันเลยสงสารมันตอนที่ฉันเจอมันมันกลัวจนตัวสั่นเลยล่ะเจมินก็พูดขึ้นมาว่าละครน่ะรู้จักไหมมันแสดงเก่งมันถึงได้หลอกกระเทยควายอย่างแกได้ไงเมื่อเพื่อนๆไม่อาจเป็นที่พึ่งให้กับพี่ก๊อฟได้พี่ก๊อฟจึงเดินจากไปด้วยความสิ้นหวัง ช่วงเย็นพี่ก๊อฟกลับมาที่มินิมาร์ทสามสาวก็ยังคงอยู่ที่นั่นส่วนพี่ไหลก็อยู่ในช่วงของการขายของพี่ก๊อฟยิ้มหน้าบานกลับมาเลยล่ะครับซื้อขนมมาฝากสาวๆด้วยทำตัวเหมือนว่าเป็นคนมีเงินซึ่งจริงๆแล้วพี่ก๊อฟบอกว่ามีหมวกกันน็อกดำให้พี่ก๊อฟกู้เงินมา 10,000 บาทเมื่อได้ยินคำว่า 10,000 บาททั้งสามสาวรวมถึงพี่ไหลตะโกนเสียงดังออกมาพร้อมกันว่า 10,000 บาทเลยเหรอ เพราะทั้งหมดรู้ว่าการกู้เงินกับหมวกกันน็อกดำมีดอกเบี้ยที่สูงมากและถ้าหากไม่ให้ดอกเบี้ยหรือเงินต้นทันเวลาตามที่มันกำหนดมันจะทั้งขู่ทั้งทำร้ายหรือแม้กระทั่งอุ้มเราหายไปเลยก็เป็นไปได้ แต่ทั้งหมดก็ได้แต่เตือนพี่ก๊อฟเท่านั้นเพราะท่าทางคำพูดสีหน้าอันกระดีกระด้าของพี่ก๊อฟทำให้ทุกคนหมั่นไส้แล้วก็รอดูวันที่พี่ก๊อฟจะซวยซึ่งวันนั้นก็มาถึงเร็วกว่าที่คิดหลังจากนั้นเพียง2 สัปดาห์มีผู้ชายคนหนึ่งใส่วิกผมยาวติดหนวดเดินเข้ามาที่มินิมาร์ทของพอใจพี่ไหลได้ตะโกนทักไปว่าพี่ก๊อฟแกจะใส่วิกใส่หนวดมาทำไมพี่ก๊อฟรีบเข้าไปใกล้พี่ไหลแล้วบอกว่ามึงจะพูดอะไรเสียงดังนักหนาเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด2 วันที่แล้วพี่หายไปไหนมาน้องพอใจตามหาก็ไม่เจอโทรศัพท์ก็ไม่ยอมรับรู้ไหมว่าทุกคนเป็นห่วงพี่มากพี่ก๊อฟจึงบอกไปว่ากูรู้แต่กูต้องซ่อนตัวเองไว้ก่อน มึงดูสิเนี่ยกูปลอมตัวมาเนี่ยเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้กูจะมาเอามาม่าที่มินิมาร์ทไปกินหน่อยกูไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วด้วยความสงสารพี่ไหลจึงชงมาม่าให้กับพี่ก๊อฟได้กินก่อนระหว่างนั้นพี่ก๊อฟก็เล่าให้ฟังว่ามึงจำที่กูยืมเงินเข้ามา10,000ได้ไหม ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้กูยังไม่ได้จ่ายทั้งต้นทั้งดอกให้กับเขาเลยเมื่อ3วันที่แล้วมันขู่จะฆ่ากูกูก็เลยต้องหลบๆซ่อนๆแต่ตอนนี้กูหิวทนไม่ไหวขอบคุณมากนะที่เลี้ยงมามากเลี้ยงที่ไหนเดี๋ยวผมจะหักจากเงินเดือนของพี่พี่ไหลพูดมึงเห็นไหมเนี่ยกูกำลังเดือดร้อนอยู่เงินเล็กๆน้อยๆมึงยังจะเอาอีกเหรอพี่ก๊อฟบ่นระหว่างที่พี่ก๊อฟกำลังกินไปแล้วด่าพี่ไหลไปนั้นก็มีชายชุดดำใส่หมวกกันน็อกด้อมๆมองๆอยู่ด้านหน้าเนื่องจากเส้นผมจากวิกของพี่ก๊อฟลงไปที่ถ้วยมาม่าบ่อยครั้งพี่ก๊อฟจึงเผลอถอดวิกออกจากหัวทำให้ชายชุดดำคนนั้นเห็นว่าพี่ก๊อฟอยู่ที่นี่รีบกลับไปตามพวกมาครับและแล้วก็มาทั้งหมด3คนรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวเหมือนกับตัวร้ายในหนังไทยในสมัยก่อนใส่แว่นตาดำมีหนวดใส่เสื้อคลุมสีดำจากนั้นทั้งหมดก็เข้ามาแล้วชี้หน้าพี่ก๊อฟว่าเมื่อไรมึงจะจ่ายเงินกูพี่ก๊อฟได้แต่หลบหลังพี่ไหลแล้วบอกให้พี่ไหลช่วยพี่ไหลจึงผลักพี่ก๊อฟออกไปบอกว่าเงินที่พี่ยืมเขามันไม่เกี่ยวกับผมพี่ก๊อฟได้แต่ยกมือไหว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวหนูจะหามาให้พี่นะพี่หน้าโจรคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาเสียงดังว่ามันหมดเวลาแล้วกูเตือนมึงไปหลายวันแล้วทำไมไม่มาให้กูแล้วสั่งให้ล็อกตัวพี่ก๊อฟไว้แล้วลากออกมาที่หน้ามินิมาร์ทจากนั้นทั้งหมดก็รุมกระทืบพี่ก๊อฟแบบดุดันไม่เกรงใจใครพี่ไหลทนไม่ได้จึงเข้ามาห้ามก็โดนไปอีก2หมัดพี่หน้าโจรที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าก็สั่งว่าถ้ามันไม่มีเงินก็เอามันไปนั่งยางซะเท่านั้นแหละครับพี่ก๊อฟร้องไห้เหมือนใจจะขาดพอรู้ว่าตัวเองอาจจะต้องตายจริงๆแล้วในจังหวะนั้นที่พี่ไหลรู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วจุดแห่งความสิ้นหวังแล้วพี่ไหลจึงบอกกับพี่หน้าโจรไปว่าพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาให้แต่พี่ต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอะไรและจะไม่ยุ่งกับพี่ก๊อฟอีกถ้ามีเงินทุกอย่างก็จบพี่หน้าโจรพูดจากนั้นพี่ไหลก็หายเข้าไปในมินิมาร์ทพักหนึ่งแกเดินถือเงินมา 15,000 บาทและมอบให้กับพี่หน้าโจรนั้นไปพี่หน้าโจรแกบอกว่าดีมากจากนี้ไปจะไม่มารังควานพวกแกอีกแล้วจำไว้ยืมเงินคนอื่นต้องใช้หลังจากแก๊งหมวกกันน็อกดำออกไปแล้วพี่ก๊อฟก็ได้แต่นั่งร้องไห้และขอบคุณพี่ไหลที่ช่วยชีวิตไว้ในครั้งนี้ ไม่งั้นก็คงต้องกลายเป็นเถ้ากระดูกในยางรถยนต์แต่ในขณะนั้นพี่ก๊อฟก็เอะใจว่าไหลเอาเงินมาจากไหนจะเอาเงินมินิมาร์ทมาให้ก่อนเหรอน้องพอใจฆ่าแกตายแน่แต่พี่ไหลบอกว่ามันไม่ใช่เงินมินิมาร์ทมันเป็นเงินของผมเองผมเก็บเงินมาได้ปีนึงแล้วแหละวันนี้ผมเบิกเงินมาว่าจะไปดาวมอเตอร์ไซค์มาไว้ขับสักหน่อยเพราะทุกวันนี้นั่งรถเมล์มันลำบากแล้วช่วงนี้ผมก็ปวดขาด้วยยืนนานๆบนรถเมล์ก็ไม่ไหวเลยตั้งใจว่าจะดาวมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งมาไว้ขับมาทำงานแต่แล้วฝันก็สลายไปกับพี่นี่แหละพี่ก๊อฟยังไม่เชื่อในความบริสุทธิ์ใจของพี่ไหลยังจะถามอีกว่าเงิน 15,000 เนี่ยแกคิดจะคิดดอกฉันแพงใช่ไหมแกบอกมาเลยคิดดอกวันละเท่าไหร่พี่ไหลก็ได้แต่บอกไปว่าพี่ก๊อฟเราอยู่ด้วยกันมานานผ่านความยากลำบากความทุกข์ความสุขทั้งหลายปะปนกันไปพี่รู้ไหม ว่าที่ผ่านมาผมคอยด่าคอยว่าพี่คอยเตือนพี่ไม่ให้พี่ต้องเสียรู้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เรื่อยเพราะทุกครั้งที่พี่มีปัญหากลับมาผมคนหนึ่งแหละที่อยากจะช่วยพี่เงิน 15,000 พี่มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืนให้ผมแล้วกันไหลแกทำไมดีกับฉันอย่างนี้ตั้งแต่เกิดมานอกจากพ่อแม่แล้วก็เห็นมีแต่แกนี่แหละที่ห่วงใยฉันจริงๆเนื่องด้วยเดิมทีพี่ไหลเองก็แอบมีใจกับพี่ก๊อฟมานานก็จริงๆพี่ก๊อฟก็เช่นเดียวกันสังเกตได้ว่าทั้งคู่มักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งตีกันอย่างกับผัวเมียเหมือนคู่ของพี่ยมกับเจมิ้นนั่นแหละครับด่ากันกระจุยแต่สุดท้ายก็ได้กันกระจายครับ <laughs> และนี่คือจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ที่ก่อตัวในวันที่ยากลำบากที่สุดจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่เคยทะเลาะกันอีกเลยเสียงกรดด่ากลับกลายเป็นคำพูดดีๆต่อกันต่างคนต่างเริ่มรู้ใจกันแล้วจนทั้งคู่ตัดสินใจคบหาดูใจกันเป็นแฟนจากนั้นความรักทั้งคู่ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นความรักของพี่ก๊อฟกับพี่ไหลนะครับยังมี EP ถัดไปนะกดติดตามไว้ครับจักรวาลคู่ขนานของซิทคอมเป็นต่อของคุณเป็นแบบไหนหรืออยากให้เป็นแบบไหนคอมเมนต์แบ่งปันกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.